ก็ SCB เป็นตัวสุดท้ายแล้วอย่างที่คุณอาทิตย์เข้าใจอะค่ะก็กำไร 3Q25 นะคะของตัว SCB เนี่ยเราคาดไว้อยู่ที่ 11,800 ล้าน กำไรจะเพิ่มขึ้น 8% year on year แล้วก็ลดลง 8% Q on Q year on year นะคะตัวที่ผลักดันหลักๆเนี่ยมาจากขาของตัวเนี่ยค่ะเงินลงทุนอันนี้เพิ่มขึ้น นอกจากนั้นเนี่ยในช่วง 3Q24 ถ้านักลงทุนจำได้นะคะของตัว SCB เนี่ยเขามีการปิดในฝั่งของตัว Robinhood ไป ดังนั้นเนี่ยมันก็จะมีการบันทึกขาดทุนจากการขาย Robinhood เข้ามา คร่าวๆเนี่ยประมาณ700ล้านเลยที่บันทึกขาดทุนซึ่ง 3Q25 คือมันไม่มีแล้ว อันนี้ก็เป็นตัวนึงที่ผลักดันในฝั่งของตัวกำไร year on year แล้วอีกอย่างนึงคือ ปีที่แล้วค่ะที่เราเห็นกันว่าหลายๆแบงก์รวมถึง SCB ด้วยเขาก็เล่นจัดการในฝั่งของตัวคุณภาพสินทรัพย์มันก็เลยทำให้สำรอง ในช่วง 3Q24 เนี่ยค่อนข้างเยอะอันนี้เป็นเหตุผลด้าน
ครับ
year on year ว่าทำไมมันถึงขึ้นนะคะ Q on Q ที่มันลดลงหลักๆอย่างแรกเลยค่ะคุณอาทิตย์ NIM ลดลงอันนี้ตามดอกเบี้ยขาลง อย่างที่2คือในฝั่งของตัวสินเชื่อ ก็หดตัวนะคะก็หลักๆเนี่ยคือธนาคารก็ยังเข้มงวดในการปล่อยสินเชื่อแหละเน้นในฝั่งของตัว quality อย่างเดียวเลยมันก็เลยทำให้ในฝั่งของตัวสินเชื่อเนี่ยเห็นการซอฟลง Q on Q และอย่างสุดท้ายเนี่ยคือในฝั่งของตัวเงินลงทุนถ้าคุณอาทิตย์เห็นนะคะคือช่วงที่ผ่านมา แบงก์ใหญ่เนี่ยได้ประโยชน์จากในฝั่งของตัว บอนด์ที่เขาไม่ว่าจะเป็นการ mark to market หรือว่าในฝั่งของตัวการขายถามว่า 3Q ได้ประโยชน์ไหมเรามองว่าได้ประโยชน์นะคะแต่ประโยชน์ที่ได้เนี่ยน่าจะน้อยลงเมื่อเทียบกับช่วงต้นปี อันนี้ก็เป็นเหตุผลหลักๆว่า 3Q เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะถามว่าแล้ว SCB เราเอายังไงต่อยังชอบนะคะคุณอาทิตย์แล้วก็ยังเป็น top pick ของกลุ่มธนาคารคู่กับ KTB ด้วย ที่ยังชอบอย่างแรกเลยค่ะเราเคยบอกไปแล้วว่าธีมการลงทุนของตัวแบงค์เนี่ยมันคือ value play มันคือในเรื่องของตัว dividend แล้วก็การจัดการกับคุณภาพสินทรัพย์ SCB เป็นคนที่จ่ายปันผลเนี่ยสูงเป็นอันดับต้นๆของกลุ่มธนาคารเลย yield เนี่ย 9% แล้วก็ส่วนใหญ่ที่เขาจ่ายเนี่ยเขาก็จ่ายหนักๆครึ่งปีหลังด้วยอันเนี้ยเป็นเหตุผลที่1เหตุผลที่2นะคะคือ part ของตัว asset quality บอกเลยว่ายังจัดการได้ค่อนข้างดีในเรื่องของตัวกรอบไม่ว่าจะเป็นสำรองหรือว่า NPL เนี่ยยังอยู่ในกรอบที่ทาง SCB เขาเคยให้เป้าหมายไว้ ถึงแม้ว่า
ครับ
ถ้าเรามา scope down ลงแต่ละไตรมาสอาจจะเห็นการเพิ่มขึ้นบ้างอันนี้ไม่ต้องตกใจนะคะเป็นไปตามภาพอุตสาหกรรมแต่ถามว่ายัง manage ได้ไหมยัง manage ได้อยู่และอย่างสุดท้ายค่ะ ในฝั่งของตัวกำไรแล้วก็ ROE เป็นแบงค์ที่ปี25เนี่ยปรับเพิ่มขึ้นได้อันนี้เราก็เลยค่อนข้างชอบเลยดังนั้นเนี่ยของตัว SCB คำแนะนำของเราเนี่ย buy เหมือนเดิมราคาอยู่ที่145บาทค่ะ